ผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในร้านน้ำแข็งใสนะฮะและสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะก็คือน้ำแข็งใสกะทิสดนั่นเองนะฮะนี่ครับเห็นได้นะครับว่าจะมีอยู่
ก้อนก้อนนี้น่ากิน
อ่ามีสามชามนะฮะชามนี้ของผมนะฮะอันนี้ของแม่อันนี้ของพ่อ นะครับนี่เห็นไหมครับว่า
มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยมีนมถ้วยด้วย
น่ากินนะฮะและยังไม่หมดนะครับมีนี่มาแถมเพิ่มครับก็คือขนมถ้วยนั่นเองนะเป็นขนมโบราณนั่นเองนะฮะ เมื่อกี้แม่วางก็เกือบล่วงไป นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตัก กินให้ดูสักหนึ่งคำนะฮะอึ๊บนี่
อ่ะโอเคเยอะไปหรือเปล่า
นี่ฮะ เดี๋ยวผมตักให้กินด่วนนะครับ อืมอร่อยนะครับอร่อยมากนะฮะ เดี๋ยวผมตักให้กินอีกคำหนึ่งนะอันนี้มีอ่า มะพร้าวแถมมาให้ด้วยนะฮะนี่เห็นไหมครับว่านี่คือเนื้อมะพร้าวนะฮะ อืมอร่อยนะครับ อร่อยมากเลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์มันให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมโจนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ